ก็สวัสดีครับผมมาพบกับช่องติดตามเกษตรมือใหม่นะครับผมช่วงนี้ก็คือ มันอย่างเราทำเกษตรด้วยก็คือช่วงที่รอ ต้นไม้มันโตมาแล้วเราก็ต้องมีอาชีพเสริมได้หลายอย่าง ไม่ใช่มีช่องทางหาเงินช่องทางเดียวนะครับผมก็ปกติผมก็เป็นช่างอยู่แล้วนะก็วันนี้ก็ มาซ่อมแอร์ให้ลูกค้า ลูกค้าแจ้งว่าแอร์ไม่เย็น ขั้นตอนการทำงานก็คือก็ ใช้ไนโตรอัดส่วนเคสเนี้ยมันรั่วที่หัวแฟร์หัวที่บานไว้อ่ะ ก็คือขั้นตอนก็คือก็อัดไนโตรเข้าไปในระบบหาดูรอยรั่วมันรั่วตรงไหน แต่ ทีนี้ เกจ สำหรับอัดไนโตรเนี่ยคือก็เป็นของถูกหน่อยนะ มันจะอัดได้ เต็มที่ก็ 270 psi ประมาณนี้ครับผม ก็ทำการอัดไนโตรเจนทิ้งไว้ ประมาณขั้นต่ำก็สัก 30 นาทีนะ ถ้ามีเวลามากก็ทิ้งไว้เป็นชั่วโมงเลยก็ได้ ดูก็สังเกตเข็มตัวนี้ก็คือเช็คหยาบๆก่อน ก็มีเครื่องมืออยู่ 2 ตัวนะ ก็คือถ้า ตัวนี้ไม่จบก็คือต้องใช้เครื่องมืออีกตัวนึงเพื่อที่จะหารั่วที่จะจบงานให้ลูกค้าได้ ก็ ตัวนี้ก็ช่วงรอไป 30 นาที 30 นาทีผ่านไปแล้วมันก็โอเคเข็มนิ่ง ก็น่าจะจบงานได้เนี่ยครับผมส่วนตัวนี้ก็คือเป็นส่วนที่ทำให้แอร์รั่ว แอร์มันรั่วน้ำไม่เย็นครับผม ยังไงฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ